สวัสดีครับพบพ้อกับอุปคึดชาแนลอีสานบุกเบิก ถิ่นเขางามน้ำคำนาดี ประตูสู่ดินแดนดงแม่เพชรเขตศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่หัวนาคำเฮาครับ มื้อนี้ผมมีเวลาว่างครับ มากับพ่อใหญ่แหละพ่อใหญ่แหละ สวัสดีพี่น้องกันนะ
สวัสดีพี่น้องสวัสดี
มาหยังมื้อนี้
เมื่อนี้มา
มาปล่อยหยังเพื่อ
มาปล่อยสัตว์
เพื่อเป็นสิริมงคลครับบ่
เป็นสิริมงคลปีใหม่
โอ
ให้มีแต่แนว้ใหม่ๆเข้ามา
เออ
ผมมาปล่อยสัตว์ผมได้สัตว์มาปล่อย
เออครับ
ให้ให้ผู้รักษา
เออให้ปู่หัวนาคำเฮารักสมรักษาเนาะ
ให้ ผู้รักษาผมให้นี่สัตว์ได้สัตว์มาพี่น้อง
พวกหนูพวกนี่นี่บ่
พวกหนูครับหนูหนู
พวกตุนพวกบ้างนี่บ่
หนูแม่นหนูแดง
เออ
ไม่แม่นหนูคือแม่นอย่างนี้ผมได้มานี่นี่เดี๋ยวผมจะจ่ายให้เบิ้งหรอกเดี๋ยวผมมานี่ก่อน
ครับเอามาปล่อยพี่น้องมาเคารพสักการะเจ้าปู่หัวนาคำเฮาครับนี่คือศาลเจ้าปู่หัวนาคำเฮาครับ
โอ้ย เฮ็ดอะไรก็ขอให้เป็นเจริญเจริญเด้อปู่เอ้ย
ที่ ชาวตำบลคำนาดีเฮา ชาวตำบลคำนาดีเฮาได้นับถือครับ
ให้ผมได้ไปลองคนเราเบิ่งปล่อยซ่อง
ได้นับถือกันมา
สามสิบเอ็ดคนละ ไม่สิ้นสุดเนี่ยผมได้ไปหาเงินหาทองให้มันหมานกลับมาเด้อให้ผมได้ไปเด้อปู่เอ้ย ผมได้เอาสารมาให้มาปล่อย
เอาครับนี่ครับคือศาลเจ้าปู่หัวนาคำของเฮาครับ
ให้ปู่รักษา
ครับ
เดี๋ยวผมจะจับบ่อยเพิ่มพี่น้อง <laughs> มันเป็นตัวอย่างพบกันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจับให้มัน
เอาปล่อยปล่อยให้เจ้าปู่เฮารักสมรักษาปล่อยเพื่อเป็นสิริมงคล ในวาระดิถี
เดี๋ยว ห้องก็ไปปล่อย
ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เฮาก็ปล่อยเพื่อ อันใดที่เฮาเคย ล่วงเกินเพิ่นก็ให้เพิ่นรักสมรักษานี่เฮาก็ เอามาปล่อย
นี่พี่น้อง
มันกัดบ่พ่อใหญ่แหละ
นี่ดิ
โอ้นั่นน่ะ
ตัวอย่างนี้
ตัวอีหยังพี่น้องเบิ่งกัน
นี่
เอาจ้าจอไว้ให้พี่น้องเบิ่ง
นี่ครับนี่
โอ
ผมจะให้ปูรักษาครับ
้ ให้ปู่รักษาลีตัวเนาะ
ผมว่ามันหนูก็เป็นอย่างงูนี่ นี่ไง
เออ
ให้ปูดูแลรักษาอันแน่ใดดี ดีดีก็ให้ไหลมาเทมาในปีใหม่เฮ็ดอะไรให้เจริญเงินไหลมาเทมาพี่น้องเอ้ย
เออครับ แม่นครับให้เจ้าปู่เพิ่นรักสมรักษา
เอาไปปล่อยทางทางบ้าน
นี่แหละครับคือศาลเจ้าปู่หัวนาคำที่ผมเคารพสักการะก่อนสิลงไร่ลงนาเดือนหกก็มีการ เลี้ยงย่าปู่เฮานี่แหละครับ
นะเบิ่งเบิ่ง
ที่เป็น พ่อบ้านพ่อเมืองตะเก่าตะแก่ที่โบราณโบราณพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่น <laughs> โอ้ยเอามาไล่คว้างซะบ่ เอาไปปล่อยใส่เอาไปปล่อยไปปล่อยไป เบิ่งพี่น้องครับ พ่อใหญ่เลย โอ้ยเอาไปปล่อยพุ่นไปปล่อยทั้งหลังศาลเจ้าปู่เฮา
เบิ่งพี่น้อง
เอ
เฮ้ย้
ย
ไปมา
ไปพี่น้องครับ เพื่อเป็นสิริมงคลพี่น้องครับมาปล่อยมื้อนี้
เอาปล่อยข้างหลังพี่บอกฮะ
ปล่อยสัตว์ปล่อยสิ่งมีชีวิต ให้เจ้าปู่เฮารักสมรักษา ปล่อยหันบ่เนี่ยแหละ
นี่แล้วเดี๋ยวนี่เลย
มันสิหม่นไปจังไดล่ะบาดหมาสิบ่ย่องมันบ่
บ่บ่ยอง
หึ
บ่ยองนั่นนั่นนะ เห็นบ่ไปไปไปสิ
ไปเบิ่งกัน
นั่นดิ
โอ้ไปแล้วบ่
นี่ไปไปไป
โอ้ไปแล้วพี่น้องพุ่นครับ
ไป
ไปเด้อลูกเอ้ยหม่นหาอยู่หากิน อยู่น้ำพ่อปู่เฮานี่ล่ะ
ถือหวยมื้อนี้ <laughs> ไปเดี๋ยว
ไป
ไปไปไปพุ่นไปด้วยพุ่น
หม่นไปโอ้ไปแล้วพี่น้อง
พุ่น
ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว
โอ้ยไปพุ่นเนี่ย
พุ่นพุ่นไปแล้วพี่น้องหมุนยุดยุดไปแล้ว
ไป
เอาไปลูกไป
ไป
ไปอยู่ดงอยู่ป่าตามธรรมชาตินั่นแหละลูกเอ้ย มื้อนี้มา ปล่อยครับ อันนี้คือคึมเจ้าปู่หัวนาคำเฮาครับ มีผักกูดผักหยังแหน่มาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งกันนั่น ผักกูดคือผักหยังผักกูดบ่
มีสุยางพระกูด
ผักกูดผักพายผักแพ้วน้ำสมัยที่เฮามาเลี้ยงเจ้าปู่ก็คือช่วงเดือนหกครับก่อนสิลงไร่ลงนาอันนั้นคือบอน
งานเนื้อต้นม่วง บัว
ใบบอนพุ่นตุนเฮาไปพุ่นหรอกพี่น้องเบิ่งตุนเฮา
ไปไป
พุ่นพุ่นมนไปแล้วยุดยุดไปแล้วพี่น้อง
เห็นนี่บ่นั่นเดี๋ยวเขาไปใกล้อีก
นั่นไปแล้วไปแล้ว ใช่ละ พุ่นมนเขาพุ่นแล้ว
นั่นเดี๋ยวเขาอีก
นั่นน่ะ ใช่ละ
นั่นนี่ นั่นเดี๋ยวว่าตีนไป
ไปลูกเอ้ย
ไปไปไป
หาอยู่หากิน อันนี้ผักกูดเฮาอันนี้ต้นบักเดีย อันนี้คือศาลเจ้าปู่หัวนาคำเฮาครับ นี่ครับ เบิ่งภาพบรรยากาศมันมีห้องน้ำห้องหยังเป็นคึมเป็น สนมนะครับภาพบรรยากาศครับ นี่คือคุ้มคึมครับคึม นี่ครับ ภาพบรรยากาศนี่ครับมันเป็นบ่อน้ำเป็นบ่อ นั่นอันนี้ก็นี่คือต้นบักเมาครับต้นบักเมาต้น อันนี้คือต้นบักชมพู่ครับ ต้นชมพู่ก็มีกำลังสิเป็นดอกเป็นหน่วยเป็นหมากแล้วครับ ครับ อันนี้ป่าบ่อนอยู่พี่น้องนี่ครับภาพบรรยากาศมื้อนี้มากับ พ่อใหญ่แหล่ครับมาปล่อยหนูปล่อยตุนปล่อย โอ้มีหดต้นบอนอันนั้นอันนี้เด้อพี่น้องต้นไม้ หลากหลายชนิดครับ คึมเจ้าปู่หัวนาคำเฮา นี่ครับ เออครับ มื้อนี้ครับ กับผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ให้อยู่ดีมีแห้ง มีอยู่สาม ศาลนะครับพี่น้องครับนี่ครับ ศาลเจ้าปู่กุดหัวนาคำครับศาลที่หนึ่ง
โอ้โหตุนมาปล่อยรักษา
ครับเอาหนูเอาตุนมาปล่อยนี่ครับนี่คือ
ดูแลซอยเด้อปู่เฮ็ดได้ก็ให้ผมร่ำร่ำรวยๆเด้อปู่
ครับอันนี้ก็ศาลเจ้าปู่กุดหัวนาคำ กันครับสามศาล ครับ มาสักการะเพื่อเป็นสิริมงคล เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยมากอะนี่แล้วครับเป็นที่พึ่ง ยามลงไห้ลงหน้าเฮา มากับพ่อใหญ่แหล่ครับพระเอกช่องคือเก่าคือเดิมเฮาละ เว้าแล้วผมก็ บ่ทันกราบ ไหว้เจ้าปู่อยู่ ปีนี้ก็ให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแห้งตลอดปีที่ผ่านมาก็
เงินไหลมาเทมาแต่เออ
ผู้รักสมรักษา แล้วก็ปีต่อไปก็ให้เจ้าปู่รักสมรักษาคือเก่าล่ะ ก็ บ่มีหยังหลายลูกหลานมาขอพรปู่หัวนาคำเฮา ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้ง ตลอดปีหกห้าที่เข้ามาแล้วก็ที่ผ่านมาก็ลูกหลานก็ได้ทำภารกิจหลายอะไรอย่างประสบความสำเร็จ ก็ เจ้าปู่รักสมรักษาตลอดไปให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งทำมาค้าขึ้น เฮ็ดหยังก็ให้เจริญเด้อปู่ พ่อใหญ่แหล่ขวาว่าจังได
เฮ็ดอันไหนก็ให้อร่ำได้รวยตลอดไปเงินไหลมาเทมา
เออ นี่แหละครับศาลเจ้าปู่หัวนาคำเฮา ทินเขางามน้ำคำนาดีประตูสู่ดินแดนดงแม่เพชรเขตศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่หัวนาคำเฮา
เฮ็ดอันใดก็ให้คนนี้ เฮ็ดอันใดก็ให้คนนิยมชื่นชอบเด้อปู่เอ้ย
ที่ผมขึ้นต้นคลิปตลอดก็คือเนี่ยครับคือศาลเจ้าปู่ครับ ศาลเจ้าปู่เฮา
ครับ
ให้รักสมรักษาลูกหลานเด้อ ให้ทำมาค้าขึ้นหาเงินหาคำให้มันมานครับ
เฮ็ดอันไหนกับองค์อาจก็ให้เจริญเจริญคนนิยมชมชอบเด้อปู่เด้อเงินไหลมาลำลำรวยๆผู้ขาเราลำรวยๆทั้งสองนี่แหละเด้อปู่เด้อ
ครับนี่คือศาลเจ้าปู่หัวนาคำเฮาครับ มื้อนี้เฮามาปล่อยหนูปล่อยในปล่อยตุน
เฮ็ดอันใดปีใหม่นี่ก็ให้ร่ำร่ำรวยๆให้คนนิยมชมชอบทั้งสองเด้อปู่เด้อกับองค์อาจไปหาเงินหาทองอะไรก็ให้คนนิยมเฮ็ดอะไรก็ให้เจริญเจริญ ปู่รักษาเด้อ
เอ้ยพระเอกช่องเฮาเป็นจังไดซุมื้อไปเฮ็ดหยังพ่อใหญ่แหล่ซุมื้อ
บ่ได้
ว่ากัน
บ่ได้เศร้าจักเที่ย
ไปเฮ็ดหยังว่าให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
ตัดอ้อย ตัดอ้อย
โอ้ตัดอ้อย
มีมื้อนี้หยุดพี่น้องหยุดเพราะว่าหยุดช่วงปีใหม่เพราะว่าโรงงานเพิ่นก็สิปิดก็เลยก็เลยหยุด
โอ้ นั่งเสวนากันจะเข้ากันนะ ไปนั่งพุ่น ที่ได้เว้ากันก็พ่อใหญ่แหล่ โอเค
มามามานั่ง
โอ้ยครับ ให้ พี่น้องติดตามของอุปกรณ์ชาแนลหลายๆคลิป ครับ หลายๆคลิปกับพี่น้องก็ติดตามว่าสิเป็นพ่อใหญ่แหล่จุสิ้นให้พี่น้องเบิ่งพ่อใหญ่แหล่ล่ำร้องให้พี่น้องเบิ่ง
บ่
หลายๆคลิปก็ขอบคุณพี่น้องที่เขาติดตามรับชมนะครับเด้อ ผมก็บ่มีหยังหลายก็อวยพรให้พี่น้องเฮาอวยพรให้พี่น้องเฮานะ
เออเราลำได้รวยเด้อพี่น้องเอ้ยปีใหม่นี่เงินไหลมาใช้มากกับเป๋านั่นนะ ลำลำรวยๆสุขคนเด้อผู้ใดเบิ่งก็ได้พี่น้องเอ้ย
เออ
เงินไหลมาไหลมามื้อนี้อย่าลืมวันหวยออก ขอให้ถูกหวยทุกคนค่ะ
เออ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็ติดตามก็ขอบคุณนะครับบ่มีหยังตอบแทนมีแต่คลิปที่สนุกสนานม่วนซื่นโฮเซล แล้วก็ไอ้ พวกผมก็ดิพยายามคิดค้นหาคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งขอบคุณที่ติดตามอุปคือ Channel อีสานบุกเบิก หลังจากนี้หมู่ผมก็สิไป ไปร้องเพลงได้บัด
กินข้าว
กินข้าวอ้อมเอียนครับมื้อนี้มาปล่อยหนูปล่อยสิ่งมีชีวิตปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน
กินง่าย
บ่ดีออกจากชีวิตไปกับสิงสาราสัตว์ให้อยู่ตามธรรมชาติ
ให้มีแต่แนวดีๆไหลมาเทมา
ครับให้มีแต่แนวดีๆไหลมาเทมา
เงินไหลมาเทมาให้กระเป๋าหนาทั้งผู้ชม
นี่ครับ
ทั้งผู้อุปคือใช้แนวทั้งสองทั้งพี่น้องให้กระเป๋าหนาสุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นครับ นี่แหละครับคือศาลเจ้าปู่หัวนาคำเฮาที่ที่ผมเกริ่นจากที่เขา
เคยที่เคยนับถือมาตลอดเชื่อถือเพิ่นตลอด
แม่นใน แม่นครับแม่นเชื่อถือมาตลอดคือถิ่นเขางามน้ำคำนาดี ประตูสู่ดินแดนดงแม่เพชรเขตศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่หัวนาคำเฮานี่ครับคือเจ้าปู่ที่ พี่น้องชาวตำบลคำนาดีนี่เขามาสักการะแม่นสิไปเฮ็ดงานเฮ็ดการทางกรุงเทพกรุงไทยก็สิมาขอพรปู่เฮาให้รักสมรักษาเดินทางปลอดภัยให้ค้าให้ขายให้ร่ำให้รวยเออถ้าประสบความสำเร็จแล้วล่ะก็จังมาบอกปู่อีกเที่ยหนึงเอาหัวหมูหัวไก่หัวเป็ดเราไหไก่ตัวมาเออนี่คือเจ้าปู่ครับ
สบายเป็นธรรมดาเนี่ยล่ะสิ
กับไหว้ธรรมดา
ตาม
นี่ครับหมู่ผมกับมาเคารพสักการะสู่ปีครับที่มีการจัดเลี้ยง
บ้านเฮาเคยเคย เคยนับเคยนับถือมาตลอดเฮาก็เฮ็ดเป็นประเพณีเฮามาตลอด
ครับ งานครับสำหรับคลิปนี้ก็มาปล่อย ตุนปล่อยหนูอยู่กุดหัวนาคำเจ้าปู่หัวนาคำเฮาพ่อกันคลิปหน้าผู้ใดเข้ามารับชมก็ให้อยู่ดีมีแห้ง
ครับ
ให้ร่ำให้รวยปลอดโรคปลอดภัยแล้วก็มื้อนี้ก็วันที่สามสิบก็ให้ถือเลขถือหวยกันทุกคนสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับเราล่ำรวยๆพี่น้องกระเป๋าหน้าหนา
เบ้ย